คุณรู้หรือไม่ ภาพที่ทุกท่านเห็นนี้เป็นปลาไหลมอเรหรือปลาหลดหิน มันจะมีรูปร่างเรียวยาวเหมือนปลาไหลทั่วไป ไม่มีครีบอก ครีบหลังจะเชื่อมต่อกับครีบก้นและครีบหาง โดยมีจุดเด่นร่วมกันคือมีส่วนปากที่แหลมไม่มีเกล็ด แต่มีหนังขนาดหนาและเมือกลื่นเหงือกของปลาไหลมอเรยังลดรูป เป็นเพียงรูเล็กๆอยู่ข้างครีบอกที่ลดรูปเหมือนกัน เลยต้องอ้าปากช่วยหายใจเกือบตลอดเวลาคล้ายกับการที่อ้าปากขู่ ปลาไหลมอเรเป็นปลาที่กินเนื้อเป็นอาหารออกหากินในเวลากลางคืน โดยการล่าเหยื่อด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทางกลิ่นที่เป็นแท่งเล็กๆยื่นอยู่ตรงปลายปาก สองแท่งคล้ายจมูก ซึ่งอวัยวะส่วนนี้มีความไวต่อกลิ่นมาก โดยเฉพาะกลิ่นคาวแบบต่างๆ เช่นกลิ่นเลือดหรือกลิ่นของสัตว์ที่บาดเจ็บมีบาดแผล อาหารของปลาไหลมอเรคือปลา กุ้ง กั้ง ปู หมึก โดยปกติแล้วปลาไหลมอเรจะอาศัยอยู่ตามโพรงหิน หรือซอกปะการังในแววปะการังโดยยื่นแต่เฉพาะส่วนหัวโผล่ออกมา พร้อมกับอ้าปากส่ายหัวเพื่อป้องกันถิ่นที่อยู่อาศัย